คืนฝนตั้งเขามาตอนหกโมงเย็นนะครับผม กลางคืนก็ยังไม่ตกมาตกช่วงประมาณสัก รินรินตลอดคืนนะครับแต่มาตกแรงประมาณสักช่วงตีสองตีสามนะครับผม ตกแรงน่าดู ครับถึงขนาดน้ำขังเลย ไก่มาหากิน ด้วงครับผม ฝนตก ที่แรกนึกว่ามันจะไม่แรงนะ พอ ประมาณตีสองตีสามนี่โอ้โหต้องขยับที่นอนหนีฝาเลย สาดมาที่ฝานี่ครับ ตกตรงนี้อึ่งร้องเลยเมื่อคืนนี้ ในรอบสิบห้าวันนะเพิ่งตกแรงเมื่อคืนนี้นะ ตกแรงพอสมควรนะครับน้ำขังและมีอึ่งร้องได้แต่ยังไม่ถึงขนาดกอดคู่ ครั้งที่แล้วนี่ ตก แล้วอึ่งออกลูกเต็มเลยแถวนี้กอดคู่แล้วออกลูกเต็มแต่น้ำมันไม่ต่อเนื่องไม่รู้มีรอดหรือเปล่าเนาะมันกำลังเป็นลูกงวกอยู่กำลัง ยังไม่ออกแข้งออกขาไก่ไล่กินเป็นแถว <laughs> ผสมกับข้างบ้านซื้อเป็ดมาเลี้ยงสามตัวเป็ดมันก็ลงกินเลย เป็ดก็มาไล่ต้อนลูกงวกหมดไม่รู้เหลือรอดหรือเปล่าเนาะ ถ้าเหลือรอดได้นี่โอ้ครั้งที่แล้วนี่อึ่งมันหลายตัวหลายพันตัวเลยเป็นหมื่นตัว ตรงนี้ขยะผมกองกองไว้ก็ช่วงแดดๆก็เก็บขยะไปหมดแล้ว เหลือแต่กิ่งมะขามเทศต้นใหญ่ๆอย่างนี้เอาขึ้นไม่ไหว สงสัยต้องเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวต้องเอาดินมากลบเผาถ่านดีไหม ตรงนี้เมื่อก่อนเห็ดโคนเห็ดปลวกออกเต็มเลยนะเนี่ยยานางใบยานางอ่อนๆเนี่ยเอาไปต้มจิ้มอร่อยนี่ ไอ้ที่ไม่ใช้ไม่ได้เรื่องเลยดอยต้นตีบเนี่ยเต็มไปหมดเลย หน้าฝน ดูนี่ มาสังเกตดูอึ่งถ้าครั้งที่แล้วนี่ถ้ามันออกได้มันก็ขุดดินอยู่แถวๆนี้นะแต่ขุดดินเนี่ยถ้ามีฝนตกแบบนี้เขาว่าจะมีขากระโดดเหมือนลูกเขียดนะ แต่ต้องรอดูก่อนว่ามันจะมี จะมีหรือเปล่านะต้องรอดูช่วงน้ำใสๆ ถ้ามีเขาก็จะว่ายน้ำเล่นอยู่แถวเนี้ย ไม่รู้มีรอดหรือเปล่านะ <laughs> อยากให้มีรอดเนาะมันได้ผสมพันธุ์ ได้มี อึ่งไว้กินปีหน้า ดูนี่ ตกแรงพอสมควรเหมือนกันนะ จวกจวกจวกเลยเมื่อคืนนะแต่ ตอนหัวค่ำก็ตกแต่มันตกไม่แรงเนาะเมฆมาเป็นก้อนเป็นก้อนที่ผมลงคลิปไว้อะสวยมากเลย เมฆมันมาเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเหมือนมีมนุษย์หุ่นยนต์หรือว่ามนุษย์ต่างดาวไปทาบเอาไว้ มะพร้าวร่วงมาลูกหนึ่งแล้ว มีน้ำหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปจับดู ดูดิมะพร้าวจะมีน้ำป่ะ เสียงดังตุ๊บเมื่อคืน น่าจะมีน้ำอยู่เนี่ย ใช้ได้ครับมะพร้าวลูกนี้ นู่นอีกลูกหนึ่งลอยน้ำไปนู่น ต้นนี้มะพร้าวกะโหลกใหญ่ครับเนื้อหนาอร่อย ขูดใส่ขนมนี่อร่อยมาก ได้ยินเสียงดังตุ๊บมามะพร้าวหล่นแน่นู่นอีกลูกหนึ่งลอยไปอยู่ไกลๆนู่น เดี๋ยวรอน้ำแห้งกันค่อยตามไปเอา พอดีเลย วันนี้ว่าจะ ทำข้าวเหนียว ให้เด็กๆกิน วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะ ว่าจะทำเอาข้าวเหนียวมาสักถ้วยแล้วก็มา ผ่ามะพร้าวเนี่ยแล้วก็ขูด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  แล้วก็ใส่กับต้มข้าวเหนียวแล้วก็ใส่น้ำตาลอร่อยนะ <laughs> เพื่อนๆใครเคยกินบ้าง ต้มข้าวเหนียวใส่มะพร้าวขูด <laughs> ข้าวเหนียวดำยิ่งดีนะ ใส่ใบเตยสักหน่อยหอมๆก็อัปเดตนะครับเพราะว่าฝนตก ที่ โนนสูงโคราชบ้านเองตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับ ตรงนั้นป่าหนามก็เริ่มจะขึ้นแล้วเพิ่งถางไป สงสัยต้องถางแหละมะพร้าวหล่นมาจากต้นนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ